สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโ o ชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยครับผมแน่นอนครับเราก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับผม มาที่ข่าวแรกนะครับจากงาน BlizzCon ที่ผ่านมานะครับก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเกม FPS กับ Overwatch นะครับที่เปิดตัวอย่างอลังการเมื่อปีที่แล้วนั้นจะวางจำหน่ายให้ได้เล่นกันในปีหน้านี้อย่างแน่นอนครับผมซึ่งวันวางจำหน่ายนั้นก็คือวันที่ 21 มิถุนายน 2016 นะครับทั้งบน PC PlayStation 4 และ Xbox One นะครับซึ่งก็จะมีของแถมเป็น skin ตัวละครสำหรับผู้ที่สั่งจองล่วงหน้าให้กันไปฟรีๆนะครับซึ่งในงานนี้นั้นก็จะมีการเปิดเผยตัวละครใหม่ๆที่จะมีให้เลือกเล่นออกมาอีกเพียบเลยทีเดียวนะฮะซึ่งรายละเอียดการวางจำหน่ายตัวเกมนั้นจะแบ่งออกเป็น2แพ็กเกจนะครับก็คือ 39.99 เหรียญนะครับที่จะเป็นตัวเกมเพียวๆอย่างเดียวนะฮะกับ 59.99 เหรียญนะครับแบบ Origin Edition นะครับที่จะมีของแถมเป็น skin และอื่นๆที่เอาไว้ใช้ในเกมนะครับของเครือ Blizzard อีกด้วยนะฮะใครที่รอเกมนี้กันอยู่นะครับก็อดใจรอกันปีหน้านะครับผม มาที่ข่าวต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้กันอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะกับ Need For Speed นะครับที่เพิ่งวางจำหน่ายในเวอร์ชันของคอนโซลไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับซึ่งล่าสุดนี้หนึ่งในทีมงาน Ghost Game นะครับอย่าง Craig Sullivan Creative Director ของเกมนี้นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาจะมีการเสริมคอนเทนต์ใหม่ๆอย่าง DLC ของเกมนี้ให้กับผู้เล่นกันแบบฟรีๆอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะไม่มีแผนสำหรับ DLC ในรูปแบบการจ่ายเงินออกมาแต่อย่างใดนะฮะและพวกเขาก็มีแผนในระยะยาวนะครับสำหรับเกมนี้ออกมาไม่มีทิ้งกลางทางแน่นอนครับซึ่งจะจริงหรือไม่นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปนะครับใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะฮะสำหรับเกมภาคล่าสุดของเกมไซไฟตะลุยอวกาศยอดนิยมที่หลายๆคนรอคอยนะฮะในชื่อภาคว่า Andromeda นะครับที่เมื่อไม่นานมานี้นะครับทาง BioWare ก็ได้ปล่อยคลิปโปรโมทเกมเนื่องจากวัน N7 Day นะครับที่เป็นการเฉลิมฉลองวันวางจำหน่ายของเกมซีรีส์นี้นะฮะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปโปรโมทพิเศษนะครับที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะถ้าอยากรู้ว่าใครนะครับก็ลองฟังเสียงจากคลิปนี้ได้เลยครับ
We will say goodbye, and you will look back one last time and know that wherever you go, we will be with you. This is Commander Shepard, signing off.
Mass Effect Andromeda นะครับจะวางจำหน่ายในช่วงเทศกาลปี 2016 นี้แน่นอนครับบน PC PlayStation 4 และ Xbox One ครับผม มาที่ข่าวสุดท้ายนะครับเชื่อว่าหลังจากคลิปนี้ออกอากาศไปแล้วนะครับหลายๆคนคงได้สัมผัสกับความสนุกของ Fallout 4 กันไปแล้วแน่นอนนะฮะและทาง Bethesda ก็ไม่พลาดที่จะออก Companion Apps นะครับมาให้ผู้เล่นได้เอาไปใช้กันแบบจริงจังสำหรับเกมนี้นะฮะซึ่งในแอปนอกจากจะช่วยบอกสถานะของผู้เล่นให้ทราบเป็นระยะระยะแล้วนะครับก็ยังมีมินิเกมนะครับที่ปลดล็อกจาก pip boy นะครับมาให้เล่นกันอีกด้วยซึ่งถ้าใครสนใจที่จะโหลดแอปตัวนี้มาใช้นะครับก็สามารถหาลิงก์ได้จากที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งแอปตัวนี้ก็มีให้ใช้ทั้งบน iOS และ Android ครับผม และนี่ก็คือข่าวสารในวงการเกมทั้งหมดที่นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และสามารถคอมเมนต์หรือติชมได้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับเป็นวันที่ทาง BioWare นะครับเรียกว่าวัน N7 Day นะครับที่เป็นวันเฉลิมฉลองแบบเฉพาะกิจของเกมนี้นะครับซึ่งปีแรกที่ทาง BioWare ประกาศว่าวันนี้เป็นวัน N7 Day นั้นก็มีการประกาศวางจำหน่ายตัวเกมในแบบ Trilogy รวม 3 ภาคในกล่องเดียวนะครับซึ่งในวันนี้นั้นเป็นวันที่แฟนเกมหลายคนบอกว่าเหล่า Old Machine หรือ The Reaper นั้นบุกโลกครั้งแรกในจักรวาลของ Mass Effect นั่นเองนะครับ